สคริปต์รีวิว Suzuki GSX 250R 2026 ไม่มีหัวข้อ วันนี้เรามาอยู่กับ Suzuki GSX 250R 2026 Sport Bike ในพิกัด 250 ซีซีที่ขึ้นชื่อเรื่องความนิ่ง นุ่มและ smooth ที่สุดรุ่นหนึ่งในคลาสสปอร์ต full fairing ดีไซน์สไตล์ Suzuki แท้ๆที่เน้นเส้นสายเฉียบคมพร้อมความเรียบหรูในแบบของแบรนด์ทำให้รถคันนี้ถูกใจทั้งสายใช้งานจริงและสายแต่งหล่อสำหรับใครที่กำลังมองหารถที่ขี่ง่าย ประหยัดน้ำมันและให้คาแรคเตอร์แบบซูเปอร์สปอร์ตขั้นเริ่มต้น รุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดของปี 2026 Suzuki GSX 250R 2026 มีดีไซน์ด้านหน้าโฉบเฉี่ยวไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์ดีไซน์ยาวเรียวให้ความรู้สึกดุดันคล้ายรุ่นพี่ GSX-R Series ใหญ่ดูลงตัวมากขึ้นกว่าเดิมเพราะตำแหน่งไฟ DRL ถูกปรับใหม่ให้คมขึ้นเพิ่มความสปอร์ตเมื่อมองจากด้านหน้า บริเวณแฟริงสองข้างยังถูกออกแบบให้ลู่ลมดีขึ้น ช่วยลดค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านลมทำให้รถนิ่งเวลาขี่เร็วและเพิ่มความสวยเฉียบเหมือนรถแข่งญี่ปุ่นแท้ๆ ด้านท้ายรถมีไฟเลดรูปตัว L ดีไซน์เอกลักษณ์เสริมให้ทุกองศาดูทันสมัยและรู้สึกถึงกลิ่นอาย GSX-R แบบเต็มตัว มาพูดถึงเครื่องยนต์กันบ้าง Suzuki GSX 250R 2026 ใช้เครื่องยนต์แบบ 2 สูบเรียง 248 ซีซี ระบบหัวฉีด EFI ระบายความร้อนด้วยน้ำจุดเด่นของเครื่องรุ่นนี้คือให้ความ smooth มากกว่าคู่แข่ง อัตราเร่งมาแบบนุ่มรู้นิสัยง่ายไม่กระโชกโฮกฮากเหมาะกับมือใหม่และสายเดินทางไกล เพราะเครื่องยนต์ปรับจูนเน้นแรงบิดช่วงต้นถึงกลาง ทำให้ขี่ในเมืองลื่นไหลไม่มีอาการเหนื่อยหรือกระชากจนควบคุมยาก เสียงเครื่องสองสูบของซูซูกิเสียงนุ่ม ละมุนหวานแบบดีไซน์ญี่ปุ่นแท้ๆ ใครชอบเสียงเครื่องเพราะๆไม่ดังเกินไปจะหลงรักคาแรคเตอร์เครื่องยนต์รุ่นนี้แน่นอน ด้านเกียร์เป็นแบบ 6 สปีด จังหวะเกียร์ค่อนข้างสั้นเข้าเกียร์ง่ายน้ำหนักคอลัด ไม่หนักจนเกินไปเหมาะทั้งผู้ชายและผู้หญิงขี่ในเมืองสบายไม่เมื่อยมือเปลี่ยนเกียร์ลื่นเพราะระบบเฟืองเกียร์ของซูซูกิขึ้นชื่อเรื่องความเงียบและความแม่นยำอยู่แล้ว ส่วนตัวผมมองว่าเกียร์ของ GSX 250R นิ่งกว่าและใช้งานง่ายกว่าหลายค่ายในคลาสเดียวกัน เหมาะมากสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการรถขี่สบายในทุกสภาพการจราจร ระบบการสะเทือนหน้าเป็นโช้คเทเลสโคปิกแบบมาตรฐาน แต่มีการปรับเซตใหม่ให้ firm ขึ้นกว่ารุ่นก่อน ทำให้รถคันนี้balance ดีมากเวลาเข้าโค้ง ไม่ยวบเกินไปและไม่แข็งเกินจนรู้สึกกระด้าง การซับแรงกระแทกทำได้ดีไม่นุ่มย้วยแบบรถสาย comfort จนเกินไป ด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยว monoshock ปรับ preload ได้หลายระดับผู้ใช้สามารถตั้งค่าให้เหมาะกับน้ำหนักตัวและสไตล์การขี่ได้ง่าย ส่วนตัวถือว่านี่เป็นจุดแข็งของซูซูกิเพราะตั้งโรงงานมาแบบเน้นใช้งานจริง นั่งสองคนก็ยังคงความนิ่งดีอยู่ ด้านระบบเบรกให้มาแบบดิสเบรกหน้าและหลัง พร้อมระบบ ABS แบบ 2 ช่องสัญญาณช่วยให้มั่นใจมากขึ้นเวลาเบรกกระทันหันหรือเจอสภาพถนนลื่น เบรกหน้าค่อนข้างนุ่มสไตล์ซูซูกิ ไม่ได้กัดแรงแบบรถที่เน้นสายแข่ง แต่เป็นการเซตที่ปลอดภัยและเหมาะกับผู้ขี่ทุกระดับ โดยเฉพาะมือใหม่ที่ต้องการความเชื่อมั่นเวลาใช้งานในเมืองหรือเข้าโค้งด้วยความเร็วปานกลาง ตำแหน่งท่านั่งของ GSX 250R 2026 ไม่หมอบจนเกินไป Suzuki เขาออกแบบมาให้ใช้งานได้ทั้งในเมืองและทริปไกล ระยะแฮนด์ไม่ต่ำเกินไปทำให้ไม่เมื่อยข้อมือเบาะนั่งเป็นแบบสปอร์ต 2 ตอนเวอร์ชันปี 2026 ปรับฟองน้ำใหม่ให้นุ่มขึ้นรองรับน้ำหนักได้ดีขึ้น และที่สำคัญคือเบาะผู้ซ้อนนั่งสบายกว่าเดิม การนั่งเป็นชั่วโมงชั่วโมงไม่รู้สึกปวดหลังตำแหน่งพักเท้าไม่สูงจนปวดเข่าทำให้เหมาะกับผู้ใช้ส่วนใหญ่ในเอเชียที่มีสรีระไม่สูงมาก ถังน้ำมันจุประมาณ 15 ลิตร และประหยัดน้ำมันมากเพราะเครื่องรุ่นนี้เน้นแรงบิดและการประหยัดเป็นหลัก ทำอัตราสิ้นเปลืองได้ประมาณ 30-38 กิโลเมตร ลิตรตามสภาพการขี่ถือว่าเป็นหนึ่งใน 250 ซีซีที่ประหยัดที่สุดในตลาดตอนนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถไปทำงานทุกวัน หรือขี่ออกทริปแบบเน้นคุ้มค่าไม่ต้องเติมบ่อย แดชบอร์ดหน้าจอเป็นแบบ Full LCD โทนขาวดำอ่านง่ายสว่างดีไม่สะท้อนแสงเวลาโดนแดดจัดมีข้อมูลครบทั้งมาตรวัดรอบความเร็วเกียร์อุณหภูมิเครื่องยนต์ระดับน้ำมันฟังก์ชันทริปและบอกเวลาถือว่าครบครันสำหรับรถระดับนี้ แม้ดีไซน์อาจไม่หวือหวาเท่าสายเลดสีหรือ TFT แต่ความคมชัดและความทนทานคือจุดเด่นของจอแบบนี้ ในด้านการขี่จริง GSX 250R ให้ความรู้สึกนิ่งมาก เข้าโค้งเนียนเสถียรภาพดีไม่ส่ายไม่น่าย้วยเมื่อใช้ความเร็วสูง การปล่อยคันเร่งก็ทำได้นุ่มไม่มีอาการดีดหรือกระตุก ระบบหัวฉีดตอบสนองดีทั้งตอนออกตัวและเวลาเร่งแซง ทำให้การขี่ในทุกสถานการณ์รู้สึกมั่นใจโดยเฉพาะผู้ที่ต้องขี่ในเมืองสลับออกต่างจังหวัดบ่อยๆ รถรุ่นนี้คือคำตอบที่ลงตัวมาก ถ้าคุณชอบรถนิสัยผู้ดีไม่ก้าวร้าวเกินไปแต่ยังคงความสปอร์ตในแบบซูซูกิ นี่คือรถที่เหมาะกับคุณแน่นอน ในเรื่องความเร็วปลาย GSX 250R แม้จะไม่พุ่งเท่าคู่แข่งสายแรง แต่ให้ความต่อเนื่องและคงเสถียรภาพดีเยี่ยม ทำความเร็วเดินทางได้อย่างสบายโดยไม่สั่น ไม่ส่ายและไม่เหนื่อยเครื่องยนต์รอบต้นดีรอบกลางลื่นไหลรอบปลายยาวตามสไตล์ซูซูกิที่ขึ้นชื่อเรื่องความนิ่งและความนุ่มของเครื่องยนต์มาตลอด ด้านคุณภาพงานประกอบต้องยอมรับว่าซูซูกิทำได้ดี นี้ยกแข็งแรงและทนทานวัสดุแฟริงแน่นไม่สั่นหรือกรอบง่ายงานสีชัดเงาสวยตามมาตรฐานญี่ปุ่น ซึ่งนี่คือเหตุผลที่หลายคนเลือกซูซูกิเพราะดูแลง่าย ใช้นานก็ยังดูดี หากพูดถึงการใช้งานในชีวิตจริง GSX 250R 2026 เหมาะกับทุกกลุ่มทั้งมือใหม่ที่อยากเริ่มขี่สปอร์ตไบค์คันแรก คนที่ต้องการรถไว้ใช้งานในเมืองต่างจังหวัด คนที่อยากได้รถที่ขี่ง่ายประหยัดไม่จุกจิก และคนที่ต้องการรถสปอร์ตหน้าตาหล่อโดยไม่ต้องจ่ายแพงเกินไป รุ่นนี้คือคำตอบทั้งหมดในคันเดียว ความสบายในการขี่ถือเป็นจุดเด่นที่สุดของรถรุ่นนี้ เพราะแม้จะเป็นสปอร์ตแต่ไม่ได้บังคับให้หมอบมากทำให้ขี่นานๆได้โดยไม่เหนื่อยร่างกายไม่ล้าเร็ว รวมทุกอย่างแล้ว Suzuki GSX 250R 2026 เป็นรถที่เน้นความครบเครื่องความ smooth ความประหยัดและดีไซน์หล่อเนียนตามแบบฉบับ Suzuki เหมาะสำหรับคนที่อยากได้รถสปอร์ตที่ขี่ง่ายในระยะยาว ค่าใช้จ่ายไม่สูงเกินไปและคุณภาพงานประกอบแข็งแรงทนทาน รุ่นนี้ตอบโจทย์ได้ดีมาก โดยเฉพาะคนที่ต้องการรถที่ใช้งานได้ทุกวันแต่ยังคงความสปอร์ต GSX 250R คือรถที่พร้อมให้คุณสนุกและสบายไปพร้อมกัน